อนุโมทนาสาธุ นุศรา อรอุมา นำทีมลูกยางสาวไทยทำบุญทอดกฐินจังหวัดราชบุรี วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 อรอุมาสิทธิรักษ์ นุศราต้อมคำและวรรณาบัวแก้วอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมด้วย พรพันธ์เกิดปราด มือเซตกัปตันทีมชุดปัจจุบันร่วมทำบุญทอดกฐินสร้างโบสถ์ให้กับวัดบ้านค้องน้อยเขตบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี อรอุมาได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเผยบุญกฐินครั้งนี้ทั้งทางบัญชีและคนที่มาร่วมงานรวมเป็นยอดเงิน 955,408 บาทพร้อมขอกุศลผลบุญในครั้งนี้ส่งผลให้กัลยาณมิตรทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจชีวิตราบรื่นและขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต สำหรับอรอุมาสิทธิรักษ์เตรียมลงสนามให้นครราชสีมาในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2022-2023 ที่จะเปิดฉากแข่งขันเดือนพฤศจิกายนนี้